โอ้ยแย่แล้ว ตอนนี้เราต้องหาทางออกจากที่นี่ เพราะว่าด็อกเตอร์คนนั้นเขากำลังต้องการเด็ก เพื่อไปทำการทดลองบางอย่างด้วยแหละ โอเค เราต้องรีบหนีกันจากที่นี่นะ ก่อนที่จะถูกจับตัวได้ โอเค เราไม่มีทางเลือกแล้วแหละเราต้องออกไปจากที่นี่นะ ดูเหมือนว่าเรากำลังจะหลงทาง เราต้องไปทางไหนกันเนี่ย ทางนี้เหรอ โอเค ขอบคุณนะที่แนะนำทางฉัน ดูเหมือนว่าที่นี่จะมี น้ำกรดไหลออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อืม โอเค ตอนนี้เรากำลังเจอปัญหานะ เหมือนจะมีคนจับตาดูพวกเราอยู่ ฉันจะระมัดระวัง โอเค สวัสดีเคที่ เรามาหนีไปด้วยกันเถอะ ระมัดระวังนะเลเซอร์นะ โอเค นี่ทางออกเหรออุ้ย
ฉันเห็นพวกแกแล้วนะว่าพวกแกกำลังจะหนีไปจากที่นี่นะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนางหนู
โอ๊ยตายแล้ว เคที่ ตอนนี้เราถูกจับมาที่นี่แล้วนะ น่าจะเป็นคุกแหละ ทางนี้เหรอ ขอบคุณนะเคที่ อู้ตายแล้ว ที่นี่มีหนูยักษ์ด้วยอะเคที่ อ้าว เคที่รอฉันด้วย สวัสดีแคสซี่ สวัสดีเอลิน ไปกันเถอะ อุ้ย มีคนตกลงไปด้วยอะ ระมัดระวังหน่อยนะ ทางมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึง เอลินมาเร็วๆระมัดระวังด้วยนะ โอเค อันนี้จะเป็นท่อ ท่อที่มีไฟฟ้าด้วย ระมัดระวังด้วยนะ อึ๊บ โอเค ข้างหน้าจะเป็นท่อ โอเค อ้า เจ้าหนูกินฉันเข้าไปแล้วอ่ะ อุ๊ย ดีนะที่เรายังไม่ตายอ่ะ แย่เลยอ่ะ รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ อุ๊ย อันตรายอ่ะ อ้า โอ๊ย ฉันเกือบไม่รอดแล้วอ่ะ ดูสิ ไม่นะ เจ้าหนูนี่กินอะไรไปหลายอย่างเลยอ่ะ ไม่ค่อยสะอาดเลยด้วย ฉันต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะ โอเค เราต้องขึ้นกระดูกไปนี่นะ ระวังด้วยนะทุกคน ทางนี้มีกระดูกเยอะแยะเลย ฉันตะโกนบอกพวกเขาไปแล้ว โอเค แล้วทางไหนล่ะ โอเค ฉันพอจับจุดได้แล้วนะ เหมือนว่าจะไม่มีใครตามมาเลย น่าจะกำลังเดินทางมาอยู่เหมือนกัน เอ๊ะ เอ้ย เอ้า อืม เอ๊ะเอ้าโอเค โอ้ย ตอนนี้ฉันออกมาจากเจ้าหนูแล้วล่ะ แต่ว่าเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย ข้างบนเหรอ โอเค เราต้องขึ้นไปสินะ ทางพวกนี้จะพาเราไปที่ไหนเนี่ย สวัสดีเมเลีย มาเถอะ ระมัดระวังข้างล่างด้วยนะ เอ๊ะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยเจ้าหนูจะกินเราเข้าไปอีกนะเนี่ย ดูสิ แคทตี้มาแล้วแคสซี่ด้วย ฉันอยู่ข้างบนนะ โอเค จะถึงแล้ว ยังไม่จบสินะ ดูเหมือนว่าจะมีสารเหลวเต็มไปหมดเลย โอเค ฉันจะระมัดระวังนะ อ๊ะ โอ๊ย ดูสิ เหมือนเราจะตัวเล็กลงไปนะ เฮ้ย แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้พ่นควันออกมาด้วย อ้าย โอเค ฉันจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ มันร้อนมากๆเลย โอเค เอ้ย เกือบแล้ว หวังว่าทุกคนจะตามมาทันนะ แล้วเราจะกลับไปร่างเดิมยังไงอะ เราตัวเล็กขนาดเนี้ย อ๊ะ โอเค ดูเหมือนว่าเราเราเราจะไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ มันเหมือนกับว่าเรา ล้างเข้ามาในที่ที่เป็นของด็อกเตอร์นะ อ๊บ โอเคนั่นอะไรอะ จรวดเหรอ อู้ ห้องอะไรอะทำไมมันมืดจังเลย แล้วก็มีประกายไฟตรงนั้นด้วย ดูเหมือนว่าบล็อกข้างหน้าก็ จะหล่นลงไปในน้ำด้วย ระมัดระวังนะ โอเค เฮ้ย ข้างล่าง มันมีหลุมด้วยนะเนี่ย อันตรายชะมัดเลย ด็อกเตอร์ทำอะไรกับที่นี่นะ แย่เลยอะอุ้ย แต่มาระวังด้วยนะทุกคน อึ๊บ โอเค อึ๊บ อึ๊บ โอ๊ยเกือบตกแล้ว โอเค ประตูออกทางอยู่ทางนี้ ว้าวตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะออกไปจากห้องทดลองลับแล้วนะ โอเค เย้ มารับเหรียญฟรีด้วยนะ โอเค เราทำมันได้ ฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย เย้